ฮัลโหลสวัสดีครับ มาพบกับผมช่อง KinGGaKong นะครับ และชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ตอนที่ห้าสิบเอ็ด อัศวินทุกคนก็เริ่มพุ่งเข้ามาหาอย่างรุนแรง จินวูกระโดดอย่างใจเย็นและเหยียบบนไหล่ของอัศวินที่อยู่ใกล้เขาที่สุด และกระโดดขึ้นไปในอากาศ นั่นทำให้เขาสามารถเข้าไปในห้องบอสได้ในคราวเดียว นักเวทอยู่ที่ไหน เจอแล้ว ไม่ไกลจากเขามากนัก เขามองเห็นนักเวทหนึ่งคน อย่างที่ฉันคิด สิ่งที่เขาเห็นในตอนนั้นถูกต้อง ย้อนกลับไปตอนนั้นเมื่อเขาถูกกลุ่มอัศวินบีบแน่นและมีเพียงแขนขาเขาเท่านั้นที่ขวัดแขว่งไปมาอย่างช่วยไม่ได้ จินวูมองเห็นบางสิ่งบางอย่างผ่านช่องว่างแคบๆที่เขาไม่ค่อยใส่ใจในตอนนั้น และนั่นคือนักเวทที่ไล่คาถาอย่างต่อเนื่อง นักเวทไล่คาถาตลอดเวลา นั่นก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ อย่างไรก็ตาม จินวูยังคงรู้สึกความไม่เข้ากันอย่างมากกับเรื่องนั้น ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเหตุใดกัน ทำไมเขาถึงไม่เห็นคาถาสักอย่างโจมตีมาที่เขาเลย การโจมตีทุกครั้งที่เขาได้รับมาจากอัศวิน นักเวทยังคงไล่คาถาต่อไป แต่ไม่มีสักครั้งที่พวกเขาไล่คาถาจนเสร็จและแสดงพลังออกมา ไม่ มีครั้งหนึ่งย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งในนั้นใช้สิ่งที่เรียกว่า Eye of Direction และยกเลิกการซ่อนตัวของเขา และเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นด้วยเหตุผลบางอย่างอัศวินทั้งหมดที่อยู่ใกล้เคียงก็หยุดเคลื่อนไหว ตอนแรกเขาคิดว่าพวกเขาหยุดเพียงเพราะพวกเขาสูญเสียเป้าหมายไปแล้ว อย่างไรก็ตามในขณะที่เขากำลังตามล่าตะขาบยักษ์ในเขตลงโทษ เขาก็ได้ตระหนักถึงบางสิ่งที่สำคัญมากอย่างช้าๆ มันตอนตะขาบตัวที่แปดที่เขาฆ่า ข้อความเพิ่มระดับปรากฏขึ้นและเขาก็กำหมัดแน่นยกระดับเลือดและมานาที่เขาใช้ไปเขาได้รับการฟื้นฟูจนเต็ม ความรู้สึกแปลกๆก็เข้ามาหลังจากนั้น ระดับของฉันสามารถเพิ่มขึ้นอย่างง่ายดายแต่ทำไมฉันถึงไม่เพิ่มระดับสักครั้งในสถานที่แห่งนั้นล่ะ อันที่จริงเลเวลของเขาเพิ่มขึ้นห้าระหว่างทางไปห้องบอส แต่ในเฉพาะระหว่างภารกิจเปลี่ยนคลาสเท่านั้นเขาไม่สามารถเพิ่มระดับเลยแม้แต่ครั้งเดียว แม้ว่าเขาจะอดทนนานกว่าหกนาทีและสังหารอัศวินไปนับร้อยคน นักเวทยุ่งกับการไล่คาถาแต่ไม่โจมตีเลย อัศวินนี่เห็นได้ชัดเลยไม่ได้ให้ค่าประสบการณ์ใดๆเลย ความเป็นไปได้ใหม่เกิดขึ้นในหัวของจินวูมันอาจจะเป็นเป็นไปได้ว่าอัศวินทั้งหมดนั้นเป็นของปลอม สาเหตุที่อัศวินเหล่านั้นหยุดเคลื่อนไหวเมื่อนักเวทใช้ Eye of Direction อาจจะเป็นไปได้ว่าไม่ใช่เพราะเขาหายตัวไป แต่เป็นเพราะนักเวทหยุดไล่แล้ว ถ้าฉันเดาถูก เขาไม่จำเป็นต้องยืนยันตอนนี้ จินวูเพิกเฉยต่ออัศวินที่ยื่นเข้ามาคว้าเขาแล้ววิ่งไปหานักเวทโดยใช้ไหล่และศีรษะเป็นที่วางเท้าของเขา เขาสัมผัสได้ว่านักเวทตื่นตระหนกหลังจากมองเห็นการเข้ามาใกล้ของเขา และความเร็วในการไล่คาถาก็เพิ่มขึ้น ทันใดนั้นอัศวินก็ไม่โจมตีเขาโดยไม่ได้วางแผนอีกต่อไป และพยายามรวมตัวกันรอบๆนักเวทเพื่อปกป้องมันด้วยเหตุนี้จินวูจึงมั่นใจแล้ว เขาลงมาอยู่ตรงหน้านักเวท จิตที่ถืออยู่ในมือขวาของเขาแทงทะลุหัวใจของนักเวทได้อย่างแม่นยำโดยไม่มีลังเล โจมตีจุดสำคัญ นักเวทกลายเป็นควันดำอย่างไร้เสียงและหายไปจากสายตา คุณเอาชนะนักเวทได้ และในเวลาเดียวกันกูมอัศวินหลายร้อยคนที่วิ่งเข้ามาโจมตีจินวูต่างก็ล้มลงพร้อมกัน ราวกับว่าพวกเขาเป็นหุ่นเชิดที่ถูกตัดสาย อัศวินที่ทรุดตัวลงบนพื้นตอนนี้มีแต่ชุดเกราะว่างเปล่า นี่คือคำตอบของฉัน จินวูร้องออกมาด้วยความดีใจในใจ เขาต้องผ่านสถานการณ์ใกล้ตายหลายครั้งเพื่อจะได้ข้อบทสรุปนี้ อัศวินไม่มีอะไรต้องกังวล มันเป็นนักเวทที่ควบคุมอัศวินเหล่านี้ เป้าหมายที่แท้จริงคือการฆ่าพวกนักเวท จินวูอดไม่ได้ที่จะหัวเราะในขณะที่เขามองไปที่เสื้อคลุมที่ว่างเปล่าที่ถูกทิ้งลงบนพื้น แน่นอนว่าเขาไม่สามารถยืนเฉยๆได้โดยไม่ทำอะไรเลยตลอดไปได้ ท้ายที่สุดแล้วภารกิจของเขายังไม่สิ้นสุด ฮึม พื้นดินสั่นสะเทือนอีกครั้ง จินวูหันกลับไปแล้วมองเห็นอัศวินล้อมเขาเกือบทุกด้านโดยไม่มีช่องว่างเลย หมายความว่ามีนักเวทคนอื่นๆที่ควบคุมอัศวินเหล่านี้ซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่ง อัศวินโจนเข้าใส่เขา มือขวาของจินวูขยับเร็วมากจนตาเปล่าไม่สามารถมองเห็นรูปร่างของมันได้ ชิง อัศวินที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาถูกผ่าครึ่ง ดวงตาของจินวูเบิกกว้างมากหลังจากได้เห็นสิ่งนั้น ว้าว มันคุ้มค่าที่จะลงทุน หนึ่งจุดแปด ล้านทองกับกิจนี้ มีดของนักฆ่าอัศวินเจาะผ่านร่างชุดเกราะของอัศวินราวกับว่ามันเป็นทำจากกระดาษ ดูเหมือนว่าใบเลื่อยจะไม่ใช่เหตุผลเดียวสำหรับเรื่องนี้ เช่นเดียวกับคำอธิบายไอเทม มีดที่ออกแบบมาเพื่อใช้กับอัศวิน เขาสามารถสัมผัสได้ถึงพลังคล้ายเวทมนต์อันแข็งแกร่งที่เล็ดลอดออกมาจากนักฆ่าอัศวินเล่มนี้ อาวุธจากร้านค้าค่อนข้างดีจริงๆ โดยปกติแล้วคนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าอาวุธที่ขายในร้านค้าเป็นสิ่งที่คนคนหนึ่งจะใช้ได้ในเวลาสั้นๆ เมื่อไม่มีอะไรดีไปกว่าชิ้นนี้แล้ว อย่างน้อยที่สุดมีดเล่มนี้ก็ดูเหมือนมีประโยชน์มากกว่าอาวุธที่ออกแบบมาสำหรับ hunter เขายังคิดด้วยซ้ำว่าถ้าเขาขายอาวุธจากร้านค้าให้กับ hunter คนอื่นๆ เขาจะร่ำรวยได้ในทันที เขาไม่เห็นข้อจำกัดใดๆเกี่ยวกับคำอธิบายอาวุธที่เขาไม่สามารถมอบให้กับคนอื่นได้ ซึ่งแตกต่างจากไอเทมประเภทบริโภค ตั้งสมาธิไว้พวก ตั้งสมาธิ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะฟุ้งซ่าน อัศวินยังคงวิ่งเข้ามาหาเขาอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย ชิง จินวูหลบพวกมันไปพร้อมๆกันอย่างไรก็ตาม เมื่อเขาละสายตาไปชั่วขณะหนึ่ง อัศวินจำนวนมากกว่าที่เขาโค่นลงก็ปรากฏตัวขึ้นเติมเต็มช่องว่างเรื่อยๆ ฉันต้องตามหานักเวท จินวูใช้ไหล่ของอัศวินกระโดดขึ้นไป stealth ร่างของจินวูพร่ามัวในทันที แน่นอนว่าเขาไม่ได้พยายามซ่อนตัวจากการใช้ stealth สิ่งที่เขาต้องการคือ นักเวทใช้ทักษะดวงตาแห่งการตรวจจับ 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 เสียงแจ้งเตือนจากระบบดังมาจากหลายทิศทาง จินวูวิ่งไปบนอัศวิน และยืนยันตำแหน่งสัญลักษณ์ที่ปรากฏมีลักษณะคล้ายดวงตาอย่างรวดเร็ว มีนักเวททั้งหมดห้าคน จินวูมุ่งเป้าไปที่นักเวทที่อยู่ใกล้เขาที่สุด นักเวทรีบรวบรวมอัศวินรอบๆขณะที่จินวูหันมาจ้องมองมัน แต่ชุบเคียวพิคาสกาบินออกมาจากมือซ้ายเป็นเส้นตรงและแทงอย่างแม่นยำที่ตรงกลางหน้าผากของนักเวท ชุบ คุณได้ทักษะขว้างมีดสั้น คุณเอาชนะจอมเวทได้ คุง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 อัศวินหลายร้อยคนล้มลงกับพื้นอีกครั้ง เหลืออีกสี่คน จินวูหยิบหัวอัศวินและเคลื่อนไปยังเป้าหมายถัดไป ในขณะเดียวกันเขาก็แอบชำเลืองมองไปยังเขี้ยวพิษคาซากา ถึงเวลาใช้ทักษะใหม่ของเขาแล้ว Dominator Touch จินวูยื่นมือซ้ายไปทางกิจ และราวกับว่ามีแม่เหล็กดึงอาวุธก็บินกลับมา เยี่ยม ตอนนี้เขาไม่จำเป็นต้องเก็บมีดเองแล้ว เขาสามารถใช้ skill ไปยังเป้าหมายของเขาได้ ในวินาทีต่อมาเขาก็มาถึงนักเวทคนต่อไป ก่อนที่อัศวินจะได้ทำอะไร เขาก็ผ่าร่างนักเวทออกครึ่งหนึ่งเสียก่อน คุณเอาชนะจอมเวทได้ อัศวินจำนวนมากล้มลงอีกครั้ง ด้วยเหตุผลนี้จึงมีอัศวินเหลืออยู่ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของจำนวนอัศวินเดิมด้วยซ้ำ ความคิดริเริ่มเกิดขึ้นกับเขาอย่างชัดเจนในตอนนี้ แสงจ้าของจินวูรุนแรงขึ้น เหลืออีกสามคน บางทีเมื่อสัมผัสถึงภัยคุกคามนักเวทที่เหลือทั้งหมดก็รวมตัวกันที่จุดเดียว ไม่ใช่แค่พวกนักเวทเท่านั้น อัศวินที่พวกเขาควบคุมก็รวมตัวกันอยู่รอบๆพวกเขา จากนั้นนักเวททุกคนก็ไล่คาถาร่วมกัน เสียงที่เป็นลางร้ายน่าขนลุกของพวกเขาดังก้องไปทั่วห้องบอส และในไม่ช้าพวกเขาก็ไล่คาถาเสร็จ แคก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 อัศวินที่ดูแลนักเวทถูกดึงเป็นก้อนเดียวและถูกบีบอัดราวกับว่าพวกเขาถูกโยนเข้าไปในเครื่องบดอุตสาหกรรม จากนั้นพวกเขาก็เริ่มเกิดใหม่เป็นโกเลมโลหะขนาดตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ซึ่งเริ่มจ้องไปทางจินวูทันที ว้าว นี่ไม่ใช่เรื่องตลกใช่ไหม จินวูพ่นลมหายใจออกมาด้วยความชื่นชมอย่างแท้จริงหลังจากสัมผัสได้ถึงความกดดันอันท่วมท้นที่ปล่อยออกมาจากสัตว์ประหลาดยักษ์ตัวนี้ อย่างไรก็ตามเขาไม่กลัวกับรูปร่างหน้าตาของมันเลย บางทีอาจจะเป็นเพราะเขาต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ความเป็นความตายมาหลายครั้ง เขาจึงรู้สึกคาดหวังมากกว่ากังวล ตึง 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 เมื่อไรก็ตามที่โกเลมตัวใหญ่ก้าวออกไปพื้นดินก็สั่นสะเทือน มันปรากฏตัวอย่างน่าสะพรึงกลัวจริงๆ ฟุบ จินวูก้มลงและหลบหมัดของโกเลม หุ่ม เสาหินที่อยู่ด้านหลังจินวูแตกออกเป็นชิ้นๆ หลังจากหมัดโลหะของมันฟาดเข้าไป นั่นเป็นพลังที่ค่อนข้างรุนแรงเลย จินวูยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ถ้าเขายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เขาคงจะคิดว่าจะทำยังไงดีโดยพยายามหาวิธีจัดการสัตว์ประหลาดตัวนี้ อย่างไรก็ตามไม่จำเป็นต้องให้เขากังวลกับเรื่องนั้นในตอนนี้ไม่จำเป็นเลย โกเลมประสานมือเข้าด้วยกันและยกมันขึ้นสูงเพื่อฟาดฟัน จินวูไม่ได้ถอยกลับ แต่ใช้ทักษะพุ่งพุ่งไปข้างหน้าแล้วเขาก็ไถลไปบนพื้น ในช่วงพริบตาเขาก็เลื่อนเข้าไประหว่างขาของโกเลมและผ่านมันไป ขณะที่โกเลมกำลังหันกลับมาอย่างเร่งรีบ จินวูก็มาถึงก่อนแล้ว นักเวททั้งสามที่ไร้การป้องกันโดยสิ้นเชิงยังคงยุ่งอยู่กับการไล่คาถาฝ่ายของนักเวทที่ตื่นตระหนกและสั่นเทาอย่างรุนแรง ลุคาดรอยยิ้มแห่งความพึงพอใจเกิดขึ้นบนใบหน้าของจินวู สุภาษิตโบราณกล่าวไว้ว่า อยู่ด้วยกันและคุณจะปลอดภัย การแยกจากกันหมายถึงความตาย น่าเสียดายสำหรับพวกเขา คราวนี้ไม่ใช่แบบนั้น มันง่ายกว่ามากที่จะฆ่าพวกเขาเพราะพวกเขารวมตัวกันอยู่ที่แห่งเดียว จินวูเหวี่ยงมีดเข้าไปอย่างรวดเร็ว คุณเอาชนะจอมเวทได้ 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 นักเวทที่เหลืออีกสามคนก็กลายเป็นควันและหายจากไป และกอเลมที่พยายามจะจับจินวูก็แตกออกเป็นชิ้นก่อนและกระจัดกระจายไปทั่วสถานที่ อย่างไรก็ตามจินวูไม่ได้ลดความระมัดระวังลง นี่คือจุดจบแล้วเหรอ หรือมีอะไรมากกว่านี้อีก เขายังคงตื่นตัวและเตรียมพร้อมเผื่อจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก แต่แล้วเสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นมาในหัวของเขา จินวูกลืนน้ำลายของเขา ภารกิจเปลี่ยนคลาสได้รับการสรุปแล้ว เนื่องจาก monster ทั้งหมดในห้องสอบถูกกำจัดแล้ว คลาสของคุณจะถูกกำหนดในไม่ช้า ขึ้นอยู่กับจำนวนและคะแนนก้าวหน้าที่สะสม สามารถเปลี่ยนคลาสของคุณเป็นคลาสระดับสูงได้ ตอนนี้จินวูพ่นลมหายใจด้วยความโล่งอก ฟู่การต่อสู้ครั้งนี้ช่างเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากจริงๆ หากเขายังคงใช้หินกลับคืน เขาจะไม่มีวันคิดหาวิธีตอบโต้กับ quest เปลี่ยนคลาสได้ ใช่แล้ว ฉันอาจจะคิดที่จะหลบหนีมาตลอด เขาโชคร้ายหรืออาจจะโชคดีจริงๆที่สูญเสียหินกลับคืนไป และนั่นทำให้เขาต้องมุ่งความสนใจไปที่การเอาชีวิตรอดในการต่อสู้ครั้งนี้เพียงอย่างเดียว ผลลัพธ์ที่ได้คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และตอนนี้ถึงเวลารับของรางวัลของเขาแล้ว สายตาของจินวูเหลือบไปทางนาฬิกาจับเวลา ศูนย์สี่จุดสองเก้าจุดหนึ่งหก ตัวเลขบนตัวจับเวลาหยุดเคลื่อนไหว เขาอดทนมาเกือบสี่ชั่วโมงครึ่งแล้ว และนั่นไม่ใช่ทั้งหมด ในภารกิจที่สามารถเคลียร์ได้ง่ายๆ โดยการอดทนต่อการโจมตีของศัตรูนับไม่ถ้วนระยะเวลาหนึ่ง เขาสามารถฆ่าพวกมันทั้งหมดได้จริงๆ เพียงจากการสงสัยว่าเขาจะได้คะแนนสะสมกี่แต้มและคลาสประเภทใดที่เขาจะสามารถรับได้จากสิ่งนั้น หัวใจของเขาเริ่มสั่นสะท้านด้วยความคาดหวัง คลาสที่เหมาะสมจะมอบให้กับผู้เล่นหลังจากการกระทำในอดีตของคุณ ได้รับการวิเคราะห์อย่างละเอียดแล้ว ใช่แล้วฟังดูดี ถ้าการกระทำในอดีตของเขาถูกนำมาใช้เป็นพื้นฐานในการคัดเลือกเขา นี่อาจเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สุดที่เขาเคยได้ยินมาจนถึงตอนนี้ สถานที่ที่ผู้เล่นยืนอยู่ถูกย้อมด้วยลมหายใจที่ซ่อนอยู่ของนักฆ่า ซากศพเติมเต็มเส้นทางผู้เล่นเดินผ่าน และกลิ่นของเลือดก็หนาและรุนแรง เขาคิดว่าคำอธิบายนี้ดูไร้หัวใจและเย็นชาเกินไปเล็กน้อย แต่หลังจากมองย้อนกลับไปเขาก็ไม่สามารถคิดถึงสิ่งใดที่จะโต้แย้งคำพูดเหล่านั้นได้ หลังจากเข้าสู่ dungeon ทันทีเขาก็ล่า monster ต่อไปจนกว่าระดับของเขาจะไม่เพิ่มขึ้นอีกต่อไปและในขณะที่เขาอยู่ใน dungeon ปกติ เขาต้องแน่ใจว่าจะหา monster ทุกตัวที่ซ่อนอยู่ที่นั่นและสังหารพวกมันให้หมด นอกจากนี้แม้ว่าจะไม่ใช่ความตั้งใจของเขา แต่เขาก็ลงเอยด้วยการต่อสู้กับ hunter คนอื่นสองสามครั้งเช่นกัน นักฆ่า ศพ และกลิ่นเลือด ไม่ว่ามองยังไงก็ตาม เช่นเดียวกับที่เขาสงสัยตั้งแต่แรก ดูเหมือนว่าคลาสของเขาจะถูกกำหนดให้เป็นนักฆ่าในตอนนี้ นอกจากนี้ผู้เล่นกระหายอำนาจไม่เคยพึ่งพาสหายของเขา และปูทางใหม่ให้กับตัวเองด้วยความแข็งแกร่งของเขาเอง อืม จินวูพยักหน้าเห็นด้วยกับระบบ เอาล่ะ มันไม่ใช่ว่าฉันมีสหายที่น่าเชื่อถือเลยตั้งแต่แรก อย่างไรก็ตาม เขาไม่เข้าใจว่าทำไมประเด็นเหล่านั้นถึงได้รับการแก้ไขในระหว่างการเลือกคลาสของเขา คำอธิบายของระบบยังคงดำเนินต่อไป ความกระหายในพลังอันแข็งแกร่งของคุณนั้นรุนแรงพอที่จะเรียกวิญญาณของผู้จากไป และกองทัพของผู้ตายที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของคุณอย่างไม่ต้องสงสัย จะปูทางให้คุณเท่านั้นโดยไม่มีใครช่วยเหลือ กองทัพของผู้ตายเหรอ ตอนนี้จินวูตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติที่นี่ แต่น่าเสียดาย ก่อนที่เขาจะมีโอกาสโต้แย้ง ระบบจะอ่านผลการคัดเลือกด้วยเสียงที่แหบแห้งและไร้อารมณ์ขัน คลาสของคุณถูกตั้งเป็น Necromancer อะไรวะเนี่ย ตอนที่ ห้าสิบสอง นี่หมายความว่ายังไง ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี แล้วทำไม Necromancer ถึงโผล่ออกมาแทนที่จะเป็น assassin ที่คาดไว้ล่ะ จินวูจ้องมองข้อความอย่างงุนงง เขาขยี้ตาหลายครั้งแต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คลาสของคุณถูกติดตั้งเป็น Necromancer ข้อความยังคงลอยอยู่บนนั้นไม่เปลี่ยนแปลง ตอนแรกเขาไม่อยากจะเชื่อ จากนั้นเขาก็โกรธมากในภายหลัง ฉันไม่เคยลงค่าสติปัญญาเลยด้วยซ้ำ และทำไมล่ะ ทำไมเขาถึงได้คลาสหายากที่ไม่พบในหมู่ hunter ประเภทนักเวทจำนวนนับไม่ถ้วนในโลก ตั้งแต่วินาทีที่จินวูตื่นขึ้นมาในฐานะ hunter ระดับ E เขามักจะเป็นนักสู้ระยะประชิดเสมอ ยกเว้นดาบเหล็กยาว เขามักจะใช้มีดสั้นเสมอ และทักษะที่เขาได้มาจนถึงตอนนี้ก็เหมาะอย่างยิ่งสำหรับบทบาทของนักฆ่า นั่นคือเหตุผลที่เขาไม่เคยคิดถึงความเป็นไปได้ที่คลาสของเขาจะกลายเป็นคลาสอื่นไปได้ มันเป็นประเภทเวทมนต์ ไม่สิ ยิ่งกว่านั้น Necromancer ความรู้ของเขาเกี่ยวกับคลาสต่างๆมาจากวิดีโอเกม แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็แค่รู้ว่า Necromancer เป็นยังไง นักเวทที่ดูมืดมนและกองทัพ undead ที่ติดตามเขา ไม่ว่าเขาจะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มากแค่ไหน ภาพนั้นก็ไม่เกี่ยวข้องกับเขาแต่อย่างใด จินวูขมวดคิ้วลึกและส่ายหัว เรามาสงบสติอารมณ์กันก่อน แม้ว่าความคิดของเขาจะสับสน แต่การตอบสนองของเขายังคงสงบ ความสงบและใจเย็นคืออาวุธชั้นสุดยอดของจินวู เขาควบคุมความโกรธได้และกลับมาเย็นชาอีกครั้งหลังจากนั้นไม่นาน ทันใดนั้นเขารู้สึกเหมือนว่าเขากำลังทำตัวเหมือนผู้ป่วยที่เพิ่งได้รับการวินิจฉัยระยะสุดท้าย และกำลังผ่านสิ่งที่เรียกว่าความเศร้าโศกขั้นห้า บางทีเราอาจจะได้การประนีประนอมหรือเจรจาก็ได้ แน่นอนว่าไม่มีทางที่เขาจะได้รับอนุญาตให้เจรจาหรือประนีประนอมกับระบบได้ ถ้าเขาคิดถึงข้อดีของการเป็น Necromancer งั้นก็อย่างที่ระบบพาดพิงเขาอาจจะสร้างกองทัพตัวเองได้ประมาณนั้นเหรอ ปัญหาก็คือกองทัพจะประกอบด้วยโครงกระดูกและซากศพที่เน่าเปื่อยเหรอ ถ้าเขาเดินไปรอบๆพร้อมกับกองทัพเช่นนี้โลกทั้งโลกก็คงพร้อมติดอาวุธทันที ฮันเตอร์ตกเป็นเป้าหมายความทะเยอทะยานและความหวาดกลัวอยู่แล้ว แต่เขาถูกขอให้เป็นฮันเตอร์ที่สามารถเป็นผู้นำกองทัพของพวกที่จากไป ไม่ต้องสงสัยว่าคำถามของคลาสนี้จะเหมาะสมกับเขาหรือไม่ เขาไม่มั่นใจด้วยซ้ำว่าจะรับมือกับผลที่ตามมายังไง ติง คุณจะยอมรับคลาสนี้หรือไม่ ระบบต้องการคำตอบของเขา ช่างโล่งใจจริงๆ ที่ฉันยังสามารถตอบได้ว่าใช่หรือไม่ จินวูพ่นลมหายใจออกมา หากคลาสไม่ได้ถูกบังคับ นั่นหมายความว่ามีโอกาสอีกครั้งสำหรับเขา หากเขายังมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องมาเสียเหงื่อมากมายขนาดนี้ในตอนนี้ จินวูยินดีปฏิเสธข้อเสนอนี้ เมื่อเขาทำเช่นนั้นก็มีข้อความถามเขาอีกครั้ง Necromancer เป็นคลาสลับคุณยังปฏิเสธอีกเหรอ แม้ว่าจะถามสิ่งเดียวกันเป็นครั้งที่สองแต่เขาก็พบว่าตัวเองไม่สามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว ตอนนี้เขากำลังลังเล คลาสลับเหรอ คำนั้นอาจฟังดูเหมือนหลุดออกมาจากวิดีโอเกมเลย แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีฮันเตอร์ที่มีความสามารถที่หายากและแปลกแม้ในความเป็นจริง เช่นฮันเตอร์ที่สามารถสร้างโล่หรือ buff ผู้อื่น หรือแม้กระทั่งหัวหน้ากิลด์พยัคฆ์ขาวสามารถแปลร่างเป็นสัตว์ประหลาดได้เช่นกันตามข่าวลือฮันเตอร์ทุกคนที่มีความสามารถที่หายากและแปลกประหลาด ตอนนี้คงมีความสุขกับการดูแลพิเศษหลังจากได้เข้ากิลด์ใหญ่คลาสลับนี้อาจจะเหมือนความสามารถพิเศษที่ฮันเตอร์เหล่านั้นมีก็ได้ หากเป็นเช่นนั้นนี่อาจเป็นโอกาสสำหรับเขา ในนั้นความคิดบางอย่างก็ผุดขึ้นในหัวของเขา เมื่อกี้ระบบได้พูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันก็หายพลัง และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงแนะนำ Necromancer ให้ฉัน กล่าวอีกนัยหนึ่งคลาส Necromancer มีศักยภาพที่ทรงพลังอย่างแท้จริง เมื่อพิจารณาถึงความจริงที่ว่าฮันเตอร์ส่วนใหญ่ที่มีทักษะหายากมักอยู่ในประเภทสนับสนุน นี่อาจจะถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ให้กำลังใจเขาจริงๆ ฮันเตอร์ที่มีทักษะหายากที่สามารถเข้าร่วมการต่อสู้ได้โดยตรง หัวใจเขาเริ่มเต้นเร็วขึ้นเล็กน้อยหลังจากคิดถึงเรื่องนั้น ถ้าฉันลองคิดถึงข้อดีของ Necromancer เหมือนที่ระบบบอกคือฉันสามารถสร้างกองทัพของตัวเองได้ อย่างไรก็ตามจะมีอะไรในโลกนี้ง่ายขนาดนั้นไหม ไม่มีทางที่เรื่องของโลกนี้จะหมุนไปตามความต้องการของเขา และแย่กว่านั้นคือ เขาไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับใครที่มีความสามารถคล้ายกับ Necromancer เลย ประเด็นก็คือไม่มีใครสามารถหานักเวทที่สั่งกองทัพของตัวเองได้ตั้งแต่แรกแล้ว ขณะที่ความคิดของเขาจบลงตรงนั้น โอ้ จินวูมองดูซากศพอัศวินที่แตกหักเกลื่อนกลาดทั่วสถานที่แห่งนี้ นักเวทเหล่านั้นอาจจะกล่าวได้ว่านักเวทใน quest เปลี่ยนอาชีพใช้ความสามารถประเภทเดียวกับ Necromancer อัศวินเหล่านี้เป็นกองทัพของพวกเขา ใช่แน่ๆ แน่นอนว่ามันยากมากที่จะต่อสู้กับอัศวินทั้งหมดนั้น ที่โจมตีเขาโดยไม่ใส่ใจต่อชีวิตของพวกเขาเอง ถ้าเขาล้มเหลวในการหาวิธีต่อสู้กับพวกเขาจนจบ หรือนักเวทมีความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดที่สูงมาก งั้นก็คนที่นอนอยู่บนพื้นตอนนี้อาจจะเป็นชั้นแทนที่จะเป็นเศษโลหะเหล่านี้ จินวูหยุดมองอัศวินและเงยหน้าขึ้นมา ความมุ่งมั่นบางอย่างฉายแววอยู่ในดวงตาของเขา ฉันมีความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดอยู่แล้ว หมายความว่าเขาแตกต่างจากนักเวทเหล่านั้น จะเกิดอะไรขึ้นถ้านักเวทมีทักษะการต่อสู้ระยะประชิดติดตัวที่ยอดเยี่ยม และบังเอิญเป็นผู้บังคับบัญชากองทัพด้วย นั่นจะไม่ถือว่าเป็นฝันร้ายที่เลวร้ายที่สุดสำหรับศัตรูของเขาหรอกเหรอ จะเป็นยังไงถ้าสิ่งที่เขาทำได้แต่คิดแต่ทำไม่ได้ เป็นไปได้ไหมที่เขาจะเข้าไปใน dungeon rank B หรือสูงกว่านั้นลำพัง แล้วเคลียร์มันตอนนี้ จินวูกลืนน้ำลายอย่างเงียบๆ หากเขาสามารถเพิ่มค่าสถานะของเขาต่อไปได้หลังจากกลายเป็น Necromancer เห็นได้ชัดว่ากองทัพภายใต้บังคับบัญชาของเขาจะแข็งแกร่งขึ้นยิ่งกว่าเดิม เขาไม่สามารถจินตนาการถึงผลกระทบของสิ่งนั้นได้ มันจะไม่ใช่แค่ฉันเท่านั้นที่ level up อีกต่อไป กองทัพของเขาก็จะลดระดับขึ้นเช่นกัน หรือนี่อาจจะเป็น ทันใดนั้นความหนาวเย็นก็ไหลลงมาตามกระดูกสันหลังของเขา จินวูเงยหน้าขึ้นมามองข้อความที่ลอยอยู่ยังคงอดทนรอการตัดสินใจของเขา Necromancer เป็นคลาสลับ คุณยังจะปฏิเสธอีกเหรอ ต่างจากปกติที่ระบบไม่ได้กระตุ้นให้เขาทำ จินวูอดไม่ได้ที่จะตั้งคำถามถึงแรงจูงใจในใจของเขา นี่คือสิ่งที่คุณต้องการจากฉันใช่ไหม แน่นอนว่าไม่มีคำตอบใดๆมาถึงเขา หลังจากคิดอยู่นาน จินวูก็ตัดสินใจถ้ามันให้พลังแก่เขา เขาก็จะยอมรับมัน เขาไม่ลังเลอีกต่อไป คุณจะยอมรับคลาสนี้หรือไม่ ฉันจะแล้วกับกำลังรออยู่ ระบบก็แสดงข้อความต่อไปทันที ติ้งคลาสของคุณได้รับการติดตั้งแล้ว ตอนนี้คุณจะได้รับโอกาสในการเปลี่ยนแปลงเวอร์ชันที่มีอันดับสูงกว่าของคลาสนี้ ผ่านการจำนวนคะแนนความก้าวหน้าที่สะสม การคำนวณได้เริ่มต้นขึ้น รวบรวมคะแนนความก้าวหน้าของคุณ ขณะที่กำลังดำเนินการอยู่ จินวูก็แกะผ้าพันแผลออกจากมือขวาของเขา เขาจับมีดไว้แน่นจนฝ่ามือของเขาบวมขึ้นค่อนข้างเจ็บปวด เอาละสงสัยฉันจะเป็นแผลพุพองแล้ว เขาคลิกลิ้นของเขาเบาๆ บาดแผลดังกล่าวคงได้รับการดูแลรักษาจากการจดน้ำยารักษา เขาแกะผ้าพันแผลเสร็จแล้วและกำลังเก็บมีดนักฆ่าอัศวินกลับเข้าไปในช่องเก็บของ เมื่อเขาได้ยินเสียงจากระบบอีกครั้ง ติ้ง จินวูเงยหน้าขึ้นมาทันที คุณเกินขีดจำกัดเวลาที่คาดเอาไว้ คะแนนโบนัสจะได้รับ เขาเริ่มยิ้มด้วยความพึงพอใจ จากนั้นข้อความหลายข้อความก็ท่วมท้นในการมองเห็นของเขา คุณไม่ได้ใช้หินคืนทันที คะแนนโบนัสจะได้รับ เลือดที่เหลืออยู่ของคุณมีมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คะแนนโบนัสจะได้รับ คุณกำจัดศัตรูทั้งหมดแล้ว คะแนนโบนัสจะได้รับ คะแนนความก้าวหน้ารวมเกินขีดจำกัดคะแนนเฉพาะคลาสตามสัญญาคุณจะได้รับรางวัลพิเศษ ติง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 นี่มันอะไร หูของเขาเจ็บจากเสียงทั้งหมด แต่จินวูกลับสนใจไปที่อย่างอื่นและไม่สนใจอีกต่อไป ตอนนี้เขาไม่ได้ยินเสียงปี๊บเหล่านั้นด้วยซ้ำ รางวัลพิเศษเหรอ คำพูดเหล่านั้นก็พุ่งเข้ามาหาเขาในทันที รางวัลไม่เพียงเท่านั้น มันยังพิเศษด้วย จินวูหยุดเก็บมีดนักฆ่าอัศวินไว้ในช่องเก็บของและมุ่งความสนใจไปที่ข้อความ ตอนนี้การจ้องมองของเขาจับจ้องไว้ที่มันอย่างมั่นคง ไม่นานข้อความผลลัพธ์ก็เด้งขึ้นมา ติ้งคลาสของคุณได้รับการอัปเกรดจาก Necromancer เป็นจักรพรรดิเงา คุณได้รับทักษะเฉพาะคลาส คุณได้รับโบนัสสถานะ คุณได้รับฉายาผู้เอาชนะความทุกข์ยากจักรพรรดิเงา เมื่อได้ยินคำแปลกๆนั้น จินวูก็รีบเรียกค่าสถานะออกมาดู หน้าต่างสถานะ ชื่อซงจินวู ระดับ ห้าสิบเอ็ด คลาสจักรพรรดิเงา อันที่จริงมีการเพิ่มคำศัพท์ใหม่ในคอลัมน์คลาสของเขา มันไม่ใช่ Necromancer อีกต่อไปแล้ว ระบบบอกอย่างแน่นอนว่าเขาได้รับคลาสเวอร์ชันที่มีอันดับสูงกว่าตามจำนวนคะแนนก้าวหน้าที่เขาได้รับ และยังบอกอีกว่าการนับคะแนนนั้นเกินขีดจำกัดของคลาสด้วย ผลลัพธ์สุดท้ายจากทั้งหมดคือจักรพรรดิเงา แล้วนี่คือรางวัลพิเศษที่ระบบพูดถึงเหรอ แต่ประเด็นก็คือจินวูไม่สามารถพูดต่อในสิ่งที่เขาต้องการจะพูดได้ ต่อหน้าต่อตาที่ไม่อยากเชื่อของเขาปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดอย่างแท้จริงและยากจะอธิบายได้เริ่มแผ่ออกมา เบื้องหลังข้อความคล้ายโฮโลแกรม ควันดำที่ไม่รู้จักค่อยๆรั่วไหลออกมาจากอัศวินเกลื่อนกลาดอยู่บนพื้นราวกับเศษเหล็กไม่มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นก่อนที่เขาจะได้รับคลาสของเขาเศษโลหะเหล่านี้กลายเป็นเพียงขยะที่มีเจ้าของจนกระทั่งเมื่อหนึ่งนาทีที่แล้วอย่างไรก็ตามจินวูปิดหน้าต่างสถานะและกวาดสายตาไปรอบๆภายในห้องบอสหนึ่งครั้งตอนนี้ไม่ใช่แค่หนึ่งหรือสองเท่านั้นควันสีดำนั้นลอยขึ้นจากอัศวินทุกตัวบนพื้นเป็นไปได้ที่จะทำการสกัดเงาเป้าหมายที่เลือกเป็นไปได้ที่จะทำการสกัดเงาเป้าหมายที่เลือกเป็นไปได้ที่จะทำการสกัดเงาเป้าหมายที่เลือกเมื่อใดก็ตามที่ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่เป้าหมายโดยมีควันสีดำไหลออกมาจากพวกเขาคำที่มีความหมายยากจะเข้าใจเป็นไปได้ที่จะทำการสกัดเงาก็โผล่ขึ้นมาในสายตาของเขาการสกัดเงาเหรอเขาไม่เข้าใจว่าทำไมแต่สำหรับจินวูควันที่เพิ่มขึ้นมาเหล่านี้ดูเหมือนกำลังบิดตัวด้วยความเจ็บปวดตามความเป็นจริงรู้สึกเหมือนพวกเขากำลังสื่อสารกับเขาร้องขอให้เขาช่วยเหลือพวกเขาจะแปลกไหมถ้าเขาพูดแบบนั้นเขาได้ยินเสียงกรีดร้องของพวกเขาแต่เขามั่นใจอยู่เรื่องหนึ่งเขามั่นใจว่าจะสามารถปลดปล่อยพวกเขาจากความเจ็บปวดได้การสกัดเงาโปรดตั้งค่าคำสั่งเพื่อเปิดใช้งานทักษะสกัดเงาฉันต้องตั้งชื่อเปิดใช้งานแยกตั้งหากสำหรับทักษะนี้เหรอจงตื่นเมื่อเขาพูดอู เสียงครางหนักหนาดังก้องออกจากที่ไหนสักแห่งในเวลาเดียวกันเงาของอัศวินที่ร่วงหล่นก็เริ่มสั่นไหวราวกับว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่จินวูสำรวจสภาพแวดล้อมของเขาอีกครั้งเงาทั้งหมดที่อยู่ใกล้เขาเริ่มเคลื่อนไหวไม่นานนักมือสีดำก็โผล่ขึ้นมาจากเงามืดแห่งหนึ่งมันกดลงพื้นอย่างแรงและค่อยๆลุกขึ้นมาโอ้พระเจ้าดวงตาของจินวูเบิกกว้างขึ้นเรื่อยๆสิ่งเหล่านั้นคือคนไม่สิทหารที่มีรูปร่างภายนอกเหมือนคนทหารสวมชุดเกราะสีดำสนิทตั้งแต่หัวจรดเท้าออกมาจากเงาทีละคนนี่คือทักษะใหม่ของฉันเหรอเมื่อจินวูตั้งสติกลับคืนมามีทหารสามสิบนายยืนรออยู่เคียงข้างเขาการสกัดเงาประสบความสำเร็จตอนนี้มีทหารหลายสิบคนล้อมรอบเขานี่มันอะไรกันจินวูเข้าหาทหารที่ใกล้ที่สุดสิ่งแรกที่เขาทำคือสัมผัสมันเมื่อเขาวางมือบนตัวมันเขารู้สึกถึงบางสิ่งที่เป็นโลหะปรากฏว่าชุดเกราะที่มีลักษณะเป็นโลหะไม่ได้มีไว้สำหรับแสดงเท่านั้นแท้จริงแล้วคนเหล่านี้ล้วนสวมชุดเกราะสีดำและอาวุธของจริงเมื่อมองแวบแรกพวกเขาดูเหมือนคนเลยอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ใช่คนเขาไม่สามารถสัมผัสถึงสัญญาณแห่งชีวิตใดๆจากพวกเขาได้พวกเขาไม่ได้หายใจและไม่มีเสียงการเต้นของหัวใจที่เขาได้ยินจินวูกลืนลมหายใจอันตกตะลึงของเขาลงเขาแอบมองเข้าไปในหมวกผ่านรูตาและไม่พบอะไรนอกจากความมืดมิดอันบริสุทธิ์ในนั้นจินวูค่อยๆถอยไปหลายก้าวหลังจากรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปสิ่งเหล่านี้ออกมาจากเงาเหรอเขาตรวจสอบหน้าต่างทักษะของเขาทันทีเช่นเดียวกับที่ระบบแจ้งให้เขาทราบทักษะเฉพาะคลาสใหม่ก็สามารถพบได้ที่นั่นแล้วทักษะเฉพาะคลาสทักษะใช้งานเขาตรวจสอบรายละเอียดของทักษะแรกทักษะสกัดเงาเลเวลหนึ่งทักษะเฉพาะคลาสมานาที่จำเป็นในการเปิดใช้งานไม่มีสร้างทหารเงาโดยดึงมานาออกมาจากสิ่งมีชีวิตที่เพิ่งเสียชีวิตไปโอกาสที่จะล้มเหลวในการสกัดเงาจะเพิ่มขึ้นมากโดยขึ้นอยู่กับค่าสถานะดั้งเดิมของเป้าหมายรวมถึงระยะเวลานับตั้งแต่มันตายจำนวนเงาที่สามารถสกัดออกมาได้ สามสิบทับสามสิบ หลังจากอ่านคำอธิบายเกี่ยวกับทักษะแล้วเขาก็ตระหนักถึงตัวตนของทหารผิวดำเหล่านี้พวกมันล้วนเป็น undead ทหารเงาเป็น monster ที่ถูกดึงออกมาจากเงามืดแห่งความตายจินวูกลืนน้ำลายของเขาลงไป ถ้าสิ่งเหล่านี้เป็นทหารของฉันจริงๆงั้นก็จินวูยกแขนขึ้นแล้วชี้ไปทางขวาและทหารเงาทุกคนก็ขยับร่างกายไปทางขวาอย่างสม่ำเสมอปลายมือเขาค่อยๆเคลื่อนไปทางหน้าของเขาและทหารเงาก็เดินตามหลังมือของเขาไปและค่อยๆหันทางด้านหน้าของพวกเขาจินวูยืนอยู่ตรงกลางพวกเขาเขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสงบหัวใจที่เต้นแรงและลดมือลงในขณะเดียวกันทหารทุกคนก็คุกเข่าลงต่อหน้าเขาพวกเขาเคลื่อนไหวตามคำสั่งของจินวูฮะ จินวูระบายความชื่นชมออกมาเบาๆขณะที่ริมฝีปากของเขาโค้งขึ้นนี่มันเจ๋งมากจบแล้วครับสำหรับตอนนี้กว่าจะเปลี่ยนคลาสได้ลุ้นแล้วลุ้นอีก skill นี่อย่างเท่เลยเรียกทหารเงาออกมาได้ด้วยรอดูความโหดของจินวูจะโหดขนาดไหนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อรับชมกันตอนต่อไปถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ